สวัสดีค่ะ พบกับในร้านเพื่อนช่างจังหวัดเลยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทางร้านเรานะคะก็ได้มีโอกาสนะคะ มานำแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ มาติดให้วัดห้วยหาวนะคะ จังหวัดเลย ก็คือวัดนี้นะคะเป็นวัดที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เลยนะคะ ก็คืออยู่ในป่าแล้วก็ติดริมแม่น้ำเลยด้วยค่ะ ที่เรารู้จักวัดนี้นะคะ ก็คือมีลูกค้าประจำของร้านเราค่ะ ก็คือเขามาขอความอนุเคราะห์ให้เรานะคะนำแผงโซลาร์เซลล์มาติดให้หลวงพ่อที่วัดค่ะ ก็คือจำพรรษามาแล้ว 80 พรรษานั่นเองค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็คือสถานที่ที่หลวงตาท่านอยู่นะคะดู
นี่แหละเป็นวัดเก่าแก่ แต่ตอนกลางวันนี่ก็ ถ้าเอาแบบเปิดพัดลมได้ก็ให้นี่ก็ได้ให้แกนอน
ยะถาวาริวหาปราปริปเรนติสกลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจตังปฏิตังตุมังขิปมเมวะสะมิสตุสัพเพปะเลตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยถามณิโชติระโสยถา สพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินัสสตุมาเต
วินัสสะตุมาเตภะวะ
ภวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะวิวาหานสี
สุขีทีฆายุโก ภะวะอะภิวาทะนะสี
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้หลวงตากันค่ะดู สำหรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ชุดนอนนาของเรานะคะ ก็คือแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ เราจะมาทดลองดูนะคะ ว่ามันใช้ได้จริงไหมโหแบบเย็นมากเลย ดูสิเย็นไหมคะเย็นมากเย็นมากเลย ดูดูดู ใช้ได้ด้วยแบบได้จริง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คือแบบทีมงานของเราก็แบบอิ่มบุญมากๆเลยนะคะ ที่ได้แบบมา แบบบริจาคแผงโซลาร์เซลล์ให้วัดค่ะ แล้วก็ให้หลวงตาไว้ใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทดลองใช้ดูก่อนนะคะ ว่ามันใช้ได้จริงไหมบ๊ายบาย